ยังไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้คุณพ่อคำรณนะคะ ตอนนี้ปุ้ยอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ
ครับ
แล้วก็อยู่ที่ฟาร์มนิลละออนะคะเป็นฟาร์มอะไรคะคุณพ่อคะ
ครับ ฟาร์มครับ นี่เราเอาฟาร์มครับ เลี้ยงเลี้ยงโคบามันเลือดร้อยครับ
โอ้โฮ เป็นฟาร์มที่ใหญ่มากๆเลยนะหนูดู
ก็ก็ไม่ไม่ถึงขนาดใหญ่ครับ
โอ๊ย <chuckles>
อย่างขนาดเล็กๆเดียวครับ
อ๋อ
ครับไม่ไม่ไม่ใหญ่ครับ
นะคะ ก็วันนี้ อ่า ปุ้ยนะคะ ได้นำรถมาให้คุณพ่อนะคะ เดี๋ยวสอบถามคุณพ่อนิดหนึ่งค่ะเจอปุ้ยมาจากช่องทางไหนคะ
ครับ ก็เปิดดูในคลิปของ YouTube ครับ ก็ไปเจอแล้วก็ผมจริงๆเนี่ยผมก็ไปศึกษาดู
อ๋อ
ไปพอดีไปเปิดดูเนี่ยไปเห็นที่ว่าของอิฐบล็อกธนัทกับที่สภ.ห้วยโป่งเขาเขาแล้วก็ชอบแบบนี้ครับแล้วก็เลยว่าผมว่าจะไปที่ร้านเขานั่นแหละ
อ๋อ อืม
แล้วก็พอดีว่าจะไปดูที่ว่าเขาติดต่อยังไง พอดีมาได้เบอร์โทรจากคลิปนั่นแหละครับ ผมก็โทรติดต่อปุ้ยไป
อ๋อค่ะ สองคลิปนั้นก็เป็นคันที่ปุ้ยได้ไปส่งมอบด้วยนะคะ
ครับ
แล้ว
ที่อิฐบล็อกธนัทกับที่ห้วยโป่ง
อ๋อขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตาม
ครับ ครับ
เอ่อ ดูยูทูบ
ครับ
แล้ววันนี้นำรถมาส่งให้เป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ถูกใจครับถูกใจ
ถูกใจนะคะปกติตัดสินใจเลือกตัว
ครับ
อ่า มิตซูเลยไหมคะ
จริงๆก็ไม่นะครับ ผมก็จะใช้อีซูกับโตโยต้าอย่างเงี้ยครับ
ก็ดูหลายแบรนด์อ๋อ
ก็ไปแต่มิตซูก็ไม่ได้ดูที่ไปติดใจก็ตรงเรื่องแต่งเนี่ยครับ
อ๋อ ติดใจชุดแต่ง
เพราะว่าที่นั้นเขาเขาไม่ได้มีแต่ง ทีนี้ถ้าเกิดเราไปแต่งเองเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะต้องไปที่ร้านประดับยนต์อะไรมันก็จะเป็นเรื่องยุ่งยาก อันนี้มันคือว่าที่ที่ผมบอกเราเนาะที่ว่าของเอาแบบของอิฐบล็อกธนัทเนี่ยก็คือรูปนี้เลยแปลนนี้เลยพอเราชอบครับ
ตรงปกใช่ไหมคะ
ก็แบบนี้เลยอย่างเงี้ยครับ
อันนี้นะคะ วันนี้ให้คุณพ่อรีวิวเลย
ครับ
วันนี้คุณพ่อได้ชุดแต่งอะไรมานะคะก็ตัวนี้ของ
ครับ ครับ ก็กันชนหน้า
ใช่ค่ะกันชนหน้านะคะ
ครับ แล้วก็ไล่ไปข้างหน้าเนาะก็นี่ไฟตัดหมอกบนล่าง
ใช่ <chuckles> เออ
ครับไอ้ตรงนี้ผมไม่เอาที่จริงมีใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้ผมไม่เอาเขาเรียกอะไรนะฮะ
มีค่ะ น่ะ อ่า สกู๊ปฝากระโปรงนะคะ
ครับแล้วก็คิ้ว อันนี้อันนี้มันเป็นโปรของแต่งรอบคันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็
เดิมเดิมไม่มี
บันไดเหยียบขึ้นลงนี่ครับ
บันไดตะแกรงคุณพ่อก็เลือกขอเป็นแบบนี้
ครับ ครับเอา แบบตะแกรงครับ เพราะว่าเวลาเราขึ้นดินติดอะไรมันจะได้ไม่ไม่ตกค้าง
นะคะ ทำความสะอาดง่ายนะคะตัวนี้
ครับ นี่คิ้วด้านล้อหลังครับ
แต่ตัวนี้หนูก็ติดเพิ่มมาให้นะคะคุณพ่อ
ครับ ครับแล้วก็ยาง
และนี่สเปคยาง
ครับสี่เส้น
อ่า ตัวนี้เป็นยางแบบว่าฮันคุกนะคะ
ก็คือใช้ได้ทั้งถนนดำกับลุย่แต่ส่วนมากเราก็จะใช้ถนนดำเป็นหลักครับ
ใช
ก็ใช้ตัวนี้ก็ดูดีแล้วครับ ก็ล้อแม็กนี่ก็ชอบใจครับ
<laughs> ล้อแม็กสวยนะ อันนี้จะเป็นลายฟันเฟืองค่ะคุณพ่อเลือกลายได้สวยมากเลย
ครับ ครับครับ ครับครับ
นะคะ ด้านบน ด้านบน
ด้านบนผมผมเอาเป็นที่จริงไงที่เขาเป็นในส่วนเขาเขาข้อสูงเนาะเราไม่ได้ใช้อย่างนั้น
เป็นคอก ใช่
เราก็เอาแค่ประมาณนี้ครับ มันก็ดูไม่ทึบมากนัก
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
ครับแล้ว
roll bar อันนี้อาจจะแยก roll bar
ครับโลบา ประมาณนี้ครับ
นะคะแล้วก็
แล้วก็มากันชนท้าย
อ่า อันนี้บอกเลยนะคะว่าคุณพ่อสั่งพิเศษใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าจะเอามาทำ
ครับ ลากพ่วงครับ
ธุรกิจลากพ่วงนะคะคุณพ่อเขามีรถ
ลากพ่วงที่เอาวัวขึ้นลง ผมก็เลยมาให้ ทางนี่ติดต่อให้ผมเนี่ยครับเพราะเวลาผมจะใส่เวลาใส่ใส่ตัวพ่วงอ่ะผมจะทำคนเดียวใช่ไหมมันพอถอยไปชนปั๊บแล้วเราก็จะโยกได้เลยกับไอ้ที่เป็นประกบมันเล็กๆอย่างนั้นเราจะใส่ยาก
เออเซลปุ้ยนะคะ อืม ใช่ค่ะ
ก็ทำให้ก็โดนใจแล้วครับนี่ใช้ได้เลยครับ
อา อันนี้นะคะ แล้วก็กันชนตัวนี้นะคะ
ครับ
เป็นของ ที ดับเบิลยู ไอนะคะ
ครับ
ก็เป็นรุ่นท็อปเลยที่
ทีดับเบิลยูไอ ครับ
สามารถลากได้ประมาณ สาม ตันเลยนะคะใช้ลากหนักๆได้เลย
ครับ
แล้วก็ด้านนี้นะคะ
ส่วนตัวนี้
นี่คุณพ่อก็เลือกนะคะ เป็นสีดำเนาะปกติก็ทำเป็นสีแดง
ครับ ครับ
หนูก็ทำพิเศษให้
ครับ ครับ
แล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งนะคะพ่วงคุณพ่ออยากได้
ถ้าขอครับที่จริงมันสีแดงผมก็ชอบเป็นสีเงินมันตัดกับเทาดำดีก็ผมก็ขอเป็นสีเงินครับ
ใช่ <chuckles> โอเคค่ะแล้วก็เป็นยังไงคะ
แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่แจ้ง
สติกเกอร์ที่หน้ารถที่คุณพ่อสั่งทำ
อ๋อก็ใช้ได้ครับก็ถูกใจครับ
ถูกใจนะคะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะ ให้คุณพ่อฝาก เผื่อมีใครสนใจรถหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ ถ้าเป็นทาง เอฟ ซี ที่เคยติดตาม นิลออฟาร์มหรือแบบแบรนด์ เอ็น แอล นะครับที่ติดต่อติดติดตามจากไอ้ของบ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับถ้าสนใจก็ ติดต่อไปที่บ่าวม็อบติดต่อไปที่ผมหรือติดต่อไปที่เซลปุ้ยเซลปัดเลย
เฮ้ย
โดยตรงเลยก็ได้ครับก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
หรือว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจเคยโทรถามผมเรื่องงัวเรื่องอะไรกันอยู่ประจำก็ติดต่อที่ไหนเดี๋ยวผมให้เบอร์ก็ได้
ได้ค่ะ
ครับเพราะว่า
แล้วแล้ว
ติดต่อ
แล้วเรื่อง อ่า การจ่ายเงินนะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
สบายใจไหมคะ ซื้อออนไลน์กับหนู
ก็ก็ไม่มีปัญหานะครับก็รถมาถึงนี่ครับเราถึงจ่ายเนี่ยเรามาดูเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรถูกใจเขาขับขับมาส่งถึงบ้าน นะครับอย่างลพบุรีนี่ก็ผมว่ามันก็ไม่ไม่เท่าไหร่เนาะแต่ที่ดูไกลๆภูเก็ตอะไรที่ดูในคลิป
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สุราษฎร์อะไรอย่างไกลๆทางเหนือครับก็
ส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
เราไม่สะดวกไปรับเองก็ให้ทางปุ้ยทางปัดเขาขับไปส่ง
ได้เลยค่ะงั้น
แล้วก็เก่งนะครับผมคิดว่ามาเป็นทีมงานเนี่ยมากันสองคนครับครับมากันสองคน
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ
ครับ
ปุ้ยขอขอบคุณนะคะคุณพ่อคำรณนะคะเดี๋ยวส่งมอบรถเสร็จคุณพ่อก็จะใจดีนะคะพาเราไปทานอาหารด้วย
ครับครับครับ ครับ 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 ครับ
เดี๋ยวเราไปทานของอร่อยที่ลพบุรีนะคะ
ครับ ครับครับ
ยังไงวันนี้ปุ้ยฝากนิลละออฟาร์มด้วยนะคะ
ครับ
ลูกค้าที่เกี่ยวกับฟาร์มหรืออะไรสน
เลี้ยงงัวบามันครับบามันเลือดร้อยครับ
อ่าเลี้ยง เลี้ยงวัวอะไรนะคะคุณพ่อ
บามันเลือดร้อยครับมัน
บราห์มันเลือดร้อยนะคะก็
ครับมันเป็นบามันเลือดร้อยครับ
สามารถติดต่อได้ที่ลพบุรีเลยนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ